สวัสดีครับผมตีใหญ่ใน P1 Review นะครับ วันนี้ผมอยู่กับตัวชุด control พวงมาลัย CONTROLIX นะครับตัวนี้เป็นตัว ปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ ที่เอาไปต่อตรงพวงมาลัยรถนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ control ได้ทั้งวิทยุจีน หรือว่าวิทยุญี่ปุ่นนะครับผมได้ทั้งระบบ วิทยุ Android นะครับ หรือว่าจะเป็นธรรมดาทั่วไปนะครับผม ก็ ตัวกล่องนะครับก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวนี้เป็น ตัว control นะครับ เป็นตัวปุ่มกดฟังก์ชันของมันนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับ แกะกล่องออกมานะครับผม ก็จะมี ตัวพลาสติกนะครับห่อตัวชิ้น สินค้าไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปุ่มกดนะครับ ที่ใช้สำหรับ control เครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้จะเอาไป ติดไว้ตรงที่พวงมาลัยรถนะครับผม แล้วก็จะมีน็อตให้มานะครับสำหรับใช้ในการไปยึดติดที่พวงมาลัยของรถนะครับผม แล้วก็มีเป็นตัวรับสัญญาณอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดสายไฟนะครับ ซึ่งตำแหน่งของมันนะครับ เส้นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของไฟ ACC นะครับ แล้วก็สีดำก็จะเป็นกาวนะครับ ส่วนสีส้มกับสีเทาเนี่ยตัวนี้สีส้มนะครับ จะเป็นไปต่อคีย์1ของตัวเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็ตัวสีเทาก็จะเป็นคีย์2ของตัวเครื่องเล่นนะครับผม เดี๋ยวนะครับผมจะ ไป สาธิตวิธีการต่อนะครับ ว่าสามารถ control ได้หรือไม่นะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับตัวเครื่องเล่นที่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นตัว Sony นะครับ เป็นจอ2ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวชุด control ตัวนี้นะครับ ไปต่อหลังเครื่องเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ ก็ตัวนี้ซึ่งตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตั้ง control กันนะครับผม ก็เข้าไปที่ตัวเมนูตั้งค่า control ของ Sony เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ยังว่างอยู่นะครับผมตอนนี้ผมจะตั้งปุ่ม control กันนะครับก็ ครับก็ตอนนี้ผมตั้งครบ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ ซึ่งครบ 6 ปุ่มเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานกันนะครับผม ตอนนี้ผมจะใช้ที่ปุ่มพวงมาลัยนะครับ กดเป็นโหมดนะครับเห็นไหมมันจะไป USB นะครับผมซึ่งตอนนี้ผม เสียบ USB ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกัน นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงลดเสียงดูนะครับอันนี้คือเร่งเสียงนะครับ อันนี้ก็ ลดเสียงนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับ ก็ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นถอยหลังนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ก็เสถียรนะครับ ส่วนตัวปุ่มนี้นะผมตั้งเป็นรับสายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าแล้ว ดูว่าเราจะรับสายได้ไหมนะครับผม ตอนนี้มีสายเข้ามาครับ ก็ผมจะกดเป็นรับสายนะครับ โอเคครับ ใช้งานได้ครับผมก็ตัวนี้ตั้งเป็นรับสายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า ถ้าติดตั้งที่พวงมาลัยรถแล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
ครับก็เอามา ทำการติดตั้งไว้ที่ตัวพวงมาลัยก็จะอยู่
ประมาณ ลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็ เหมาะแก่การใช้งานครับ ไม่โดยที่ไม่ต้องไปกดที่จอนะครับ ก็ขับรถไปนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ เบอร์พีวันเชียงใหม่นะครับ 0845260003 นะครับ แล้วก็ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ที่เบอร์นี้นะครับผม 0845260003 นะครับ แล้วก็เยี่ยมชมสินค้านะครับ ได้ก่อนที่เว็บไซต์ carpromarket.com นะครับผมสำหรับวันนี้ผมตีใหญ่นะครับ ต้องขอลาไปพร้อมกับตัว control พวงมาลัยคาทอลิกตัวนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ